เพราะว่าผมเห็นเป็นเป็นจ่องๆ
ตัวนี้คือนางพญานะครับ นี่คือนางพญาเพิงครับ
อ๋อ ตัวใหญ่ๆก็หมู่นี่เนาะแปลกๆก็หมู่
ตัวใหญ่ๆกว่าหมู่นี่ครับ ซึ่งในห้างหนึ่งก็สิมีนางพญาหนึ่งตัวนะครับจากปีนั้นมีเพิงไปสิบกว่ากล่องเนาะไปเลี้ยงอยู่น้ำเพิ่นแล้วก็จนมาฮอดมื้อนี้ซึ่งทางฟาร์มเฮาก็มีเพิงอยู่ประมาณเกือบพันนะครับ ที่เลี้ยงเพิงมา
พันกล่อง
ครับ
ว้าดพี่น้องอ่าราคาในการจำหน่าย
ถ้าเฮาเอามาจำหน่ายคือเฮาบรรจุขวด
ครับ
ขวด หนึ่งพัน กรัมนะครับ ขวดใหญ่
ครับผม
ทางฟาร์มเฮาถ้าออกขายเฮาก็สิขายอยู่ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งทางฟาร์มปีเฮาปีที่ผ่านมาเฮาก็ได้อยู่ประมาณสามสิบตันนะครับ
อ๋อ สามสิบตันพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับบาวมอนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเรื่องราวของอีกหนึ่งอาชีพครับอาชีพที่ว่านั่นก็คืออาชีพเลี้ยงผึ้งครับซึ่งเกษตรกรคนเก่งสำหรับมื้อนี้ครับเพิ่นบอกว่าอาชีพเลี้ยงผึ้งเนี่ยแหละครับสามารถสร้างรายได้ให้เพิ่นหลักหลายแสนบาทต่อเดือนครับมื้อนี้เรามาอยู่ที่อำนาจเจริญฟาร์มผึ้งครับพี่น้องครับเดี๋ยวบาวมอนสิพาพี่พาน้องไปหูจักกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับเอาครับพี่น้องตอนนี้บาวมอนมาอยู่กับเจ้าของฟาร์มผึ้งแล้วครับเดี๋ยวสิมาทำความรู้จักกับเพิ่นนะครับแล้วก็สิเพิ่นแนะนำตัวแล้วก็สิได้พาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่งเทคนิควิธีการในการเลี้ยงผึ้งของเพิ่นนะครับว่าเพิ่นมีวิธีการจังไดสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวมารู้จักกับเพิ่นครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวให้พี่น้องเขารู้จักแหน่
ครับ สวัสดีครับผมประมวลบุญสงฆ์นะครับเป็นเป็นเจ้าของอำนาจเจริญฟาร์มเผิงนะครับซึ่งเป็นฟาร์มเผิงหนึ่งเดียวของจังหวัดอำนาจเจริญเฮาครับ
เอาครับพี่พิกัดฟาร์มเฮานี่อยู่จุดใดครับ
อยู่บ้านโคกสวาทนะครับตำบลนาผือครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิรบกวนพี่ประมวลครับพาพี่พาน้องครับไปเบิ่งอ่าเทคนิควิธีการนะครับในการเลี้ยงผึ้งของเขาเนี่ยนะครับว่ามีจังใดแน่มีอ่าเทคนิควิธีการจังใดแน่นะครับการหาตลาดจังใดสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับเรื่องราวของการเลี้ยงผึ้งครับพี่น้องครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับสิรบกวนพี่ประมวลครับบอกความเป็นมาเป็นไปนะครับของฟาร์มเขาเนี่ยว่าเอ่อเกิดมาได้จังไดเป็นหยังคือได้มาเฮ็ดเลี้ยงผึ้งในตอนนี้ครับ
ครับสำหรับสำหรับอาชีพเลี้ยงผึ้งเนาะแต่ก่อนนี่คือผมนี่เป็นคนมักมักเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะครับซึ่งที่ผ่านมาบ่ว่าสิเป็นจิ้งหรีดเป็นกบเป็นปลาเป็นหยังเป็นงัวแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดมามันก็บ่ได้ประสบผลสำเร็จนะครับก็ซึ่งมาหยุดอยู่ที่ผึ้งเนาะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนาะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านโคกสวาทโดยท่านผอ.สมพงษ์สุราลักษณ์นะครับได้นำเอาหลักสูตรการเลี้ยงผึ้ง มา ถ่ายทอดให้นักเรียนและกับผู้ชาวบ้านผู้ที่สนใจนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นพระครูโสธิธรรมโกศลนะครับ
อืม
เพิ่นได้เห็น ปัญหาของชุมชนในเรื่องของอาชีพ เพิ่นก็เลยได้ได้คุยกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าสนใจบ่ ซึ่งพระครูเพิ่นก็ได้ซื้อเผิ้งให้จำนวนสิบกล่องนะครับให้มาทดลองเลี้ยง
อ๋อเริ่มต้นนี่คือ อ่าสิบกล่องแม่นบ่พี่
แม่นครับ ซึ่งตอนเลี้ยงเฮาก็ยังล้มลุกคลุกคลานซึ่งที่เฮาจากที่
อืม
ที่ผอ.เพิ่นสอนก็สิเป็นเรื่องของวิชาการเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
ก็ทำให้เฮาเฮ็ดเฮาทดลองลองผิดลองถูกอยู่สองปี จนปีที่สาม
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาส ไปขออาศัยอยู่กับฟาร์มผึ้ง
อ๋อไปหาประสบการณ์
สอนกินอยู่จัง อยู่จังหวัดเลย
ครับ
ไปขออยู่นำเพิ่นหาประสบการณ์เป็นเด็กฟาร์มเพิ่นเฮ็ดงานนำเพิ่นไปแล้วก็เลี้ยงผึ้ง เจ้าของไปนำ
ครับ อ๋อเอาผึ้งเราไปพร้อม
แม่น
อ๋อครับ
คือไปเป็นลูกน้องเพิ่นแต่ว่าบ่ได้เอาค่าแรงหยังขออยู่กินแล้วก็ขอเรียนเอาความรู้จากเพิ่น
ครับ
จากปีนั้น มีผึ้งไปสิบกว่ากล่องเนาะไปเลี้ยงอยู่นำเพิ่นแล้วก็ จนมาฮอดมื้อนี้ซึ่งทางฟาร์มเฮาก็มีผึ้งอยู่ประมาณเกือบพันนะครับที่เลี้ยงผึ้งมา
พันกล่อง
ครับ
ป๊าดพี่น้อง ตอนนี้อยู่ไสแหน่ครับพี่
ซึ่งผึ้งอาชีพเลี้ยงผึ้งพี่น้องอาจสิสงสัยว่าเลี้ยงอยู่จังไดอยู่บนโคกสวาทบ่หรือจังไดอาชีพเลี้ยงผึ้งสิต่างจาก ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ที่เฮาเอาอาหารมาให้เพิ่นแล้วก็จบแม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าฟาร์มผึ้งเฮาต้องเอาผึ้ง ไปหาอาหารครับ
อ๋อ
บ่แม่นเอาอาหารมาหาเพิ่นเฮาเอาเพิ่นไปหาอาหาร
ครับ เพราะว่าอาหารนี่สิเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับก็คือเป็นแหล่งดอกไม้ซึ่งก็อยาก ก็อยากใส่ใส่โอกาสตอนนี้ว่าทำความเข้าใจกับพี่น้องว่า น้ำผึ้งเลี้ยง กับน้ำผึ้งธรรมชาติต่างกันบ่บ่ได้ต่างกัน
ครับ
ซึ่งผึ้งเพิ่นก็สิไปหามาจากตามแหล่งดอกไม้ธรรมชาติคือกัน
อืมบ่แม่นว่าเราไปอั่นเอาหัวอาหารเอาหยังให้หมู
บ่แม่นครับ
คือปลานี่บ่แม่นแม่นบ่
บ่ครับต้องเอาผึ้งไปนะครับซึ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งฟาร์มเฮากับกับก็ถือว่ามีโอกาสเร่ร่อนไป เกือบทุกภาคของประเทศไทยนะครับซึ่งทางเหนือก็จะเป็นลำพูนเชียงใหม่
ครับ
ทางใต้ก็เคยลงไปเก็บฮอด หน้าศาลสุราษฎร์เนาะครับซึ่งไปเก็บดอกเงาะอยู่หน้าศาลเนาะครับแล้วก็แถวภาคตะวันออกแถวจันทบุรีแถวโป่งน้ำร้อนสอยดาว หรือจะเป็นภาคกลางแถวนครสวรรค์แถวลพบุรีคือเฮาก็ถือว่าผ่านมีประสบการณ์ผ่านมาหมดนะครับไปเก็บทุกชนิดของดอกไม้นะครับ
ครับ อืมอาหารหลักๆเพิ่นก็คือเกสร
คือผึ้งเพิ่นสิกินอาหารอยู่สองอย่างเนาะครับก็คือเกสรดอกไม้กับน้ำหวาน
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งเพิ่นสิขาดอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้ แล้วก็พืชแหล่งอาหารผึ้งนี่ มันก็สิมีแตกต่างกันไป จัง
อืม
ตอนนี้มาอยู่มาอยู่อำนาจบ้านเฮาเนาะครับก็สิอาศัยเกสรจากดอกเขาและก็ดอกหญ้าขี้กากนะครับ
ครับ ครับ คือจั่งช่วงนี้เป็นหน้า หน้าดำนาเนาะบ้านเราเฮ็ดนา
หน้า หน้าเฮ็ดนานะครับซึ่ง
ส่วนใหญ่ก็สิเป็นนาครับ
ซึ่งจะเป็นปลายฝนต้นหนาวซึ่งดอกหญ้าดอกไม้ยาลาบดอกเขาเฮาก็สิออกดอก
ครับ
ซึ่งก็สามารถเป็นแหล่งอาหารของผึ้งได้
อืม แต่ว่าหลักหลักนี่ อ่า เราก็สิไปตามสวนแม่นบ่พี่
ใช่ครับแต่ว่าพืชที่สามารถเก็บน้ำหวานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือจะเป็นพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้ผลนะครับบ่ว่าจะเป็นลำไยลิ้นจี่
ครับ
เงาะนะครับ
เพราะอ๋อครับ
ซึ่งสามารถเก็บได้ที่เป็นเป็นหลักเป็นรายได้หลักของของไออาชีพคนเลี้ยงผึ้งนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราก็คือเอาผึ้ง อ่า ไปหาอาหาร
ใส่รถครับไปเรื่อยๆครับ
ได้ไปทั่ว ไปได้ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับคือพอมันเหมิดหม่องนี่เฮาก็ต้องไปหาหม่องใหม่ไปสวนใหม่คือขยับไปเรื่อยๆ
ครับผม
ตราบใดที่เฮาขยันเพิ่งก็สิขยันตามเฮา
อืม
เฮามีหน้าที่พาเพิ่นไปว่างในสวนตรงสวนที่มีใกล้กับสวนแหล่งดอกไม้เพิ่นก็สิทำงานให้เฮาคือไปเก็บเอาน้ำหวาน
ครับ ครับผม
ไม้เฮาซึ่งจะสร้างรายได้ให้เกี่ยวกับเจ้าของฟาร์มผึ้งนะครับ
ครับ
ซึ่งฟาร์มผึ้งผึ้งที่เฮาเลี้ยงพี่น้องพี่น้องอาจจะสงสัยนะครับว่าผึ้งผึ้งตัวนี้เป็นผึ้งหยังเป็นผึ้งโพรงนะครับแต่ว่าว่ามันผึ้งโพรงของไทยเฮาเป็นผึ้งโพรงต่างประเทศ
ครับ อ๋อ เป็นพันธุ์ของต่างประเทศ
ซึ่ง ใช่ครับคือถ้าเป็นผึ้งโพรงไทยพอเฮาไปกวนเพิ่นไปเก็บน้ำหวานปุ๊บเพิ่นก็สิอพยพหนีแต่ว่าผึ้งพันธุ์ต่างประเทศนี่เพิ่นสิบ่ทิ่มหั่งนะครับเพิ่นก็สิอยู่นำเฮาตลอดไป
อ๋อสิสิ
ตราบใดที่มีแหล่งอาหารให้เพิ่นกินนะครับ
ครับ สิบ่แม่นผึ้งคือตามธรรมชาติบ้านเรา
แม่นครับ
อ๋อ ผมก็เข้าใจว่าเป็นผึ้ง เป็นผึ้งคือกันนะ
ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับมาศึกษามาเบิ่งเบิ่งเบิ่งโตผึ้งเนาะครับซึ่งซึ่งโตของเพิ่นก็สิน้อยกว่าโตน้อยกว่าผึ้งหลวงบ้านเฮา
ครับ
แต่ว่าก็สิโตใหญ่กว่าผึ้งโพรงบ้านเฮานะครับ
อะอ้าว ครับ เอาก่อนอื่น
ซึ่งเป็นผึ้งพันธุ์อิตาเลียนครับ
อ๋อ ครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าผู้ที่อยากจะเลี้ยงเริ่มต้นนี่ ควรสิ อ่า เฮ็ดจั่งใดแหน่ครับพี่ ควรสิมีหยังแหน่
คือ คือขั้นตอนแรกก็คือหนึ่งต้องถามใจเจ้าของเบิ่งว่าย้านผึ้งบ่
ครับ
สองพร้อมสิเดินทางออกจากพื้นที่หรือยัง
อ๋อ เพราะว่าเรา ถ้าเราเลี้ยงอะหมายถึงว่าเราต้องพาเพิ่นไป
แม่นครับ
ตามจุดต่างต่างคือที่พี่ว่าเนาะ
คือถ้าเฮาสิเลี้ยงเป็นอาชีพนะครับก็ต้องพาเพิ่นไปเรื่อยๆเพิ่นก็จังสิหาให้เฮาได้
ครับ อืม
เพราะว่าดอกไม้แต่ละที่มันก็สิหมดมันสิออกเป็นช่วงแล้วก็พอออกหมดแล้วมันก็คือหมดไปเลยนะครับแล้วก็สองก็คือต่อไปก็คือศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับผึ้งเนาะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งการหาความรู้มันก็ง่ายทุกวันนี้ซึ่งทางฟาร์มเฮาก็ยังรับว่าผู้ใดสนใจที่สิเลี้ยงผึ้งสามารถมาเรียนรู้
ครับ
หรือไปอยู่เรียนรู้กับเฮาโดยบ่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าซอยเฮ็ดเวียกซอยกัน
อืม เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้พร้อม
พอได้ความรู้ พอได้ความรู้แล้วไปเฮ็ดของเจ้าของครับ
ครับพี่ เอาพี่น้อง เอามาเบิ่งว่าในการเลี้ยงผึ้งเราต้องมีอุปกรณ์หรือ อ่า เตรียมพร้อมหยังแหน่นะครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์การป้องกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอันแรกก็คือหมวกนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับก็อาจจะใส่หมวกเพื่อป้องกันนะครับซึ่งหมวก กันบ่ให้ ผึ้งต่อยหน้าเนาะครับเนาะ
ครับ
พอใส่หมวกแล้วก็ที่สองก็คือสโมเกอร์เนาะครับคือกาพ่นควันนะครับ
อืม
ซึ่ง พอเขาเปิดแล้วปุ๊บเขาก็สิเป่าเข้าไปครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณว่า พอเพิงเพิ่นโดนควันนะครับ เพิ่นก็สิไปดูดน้ำหวานเพิ่นสิบ่ค่อยสนใจให้ความดุของเพิ่นเพิ่นก็สิลดลงนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้คือแผ่นที่เพิ่นสร้างใหม่เนาะครับคือเพิ่นต้องการแผ่นเขาก็สิเติมแผ่นเข้าไป
ครับ
ให้เพิ่นสร้างใหม่ซึ่งสร้าง สร้างก็เพิ่งจะเสร็จเนาะครับแต่ว่าบ่ทันได้มีไข่บ่มีหยังนะครับเป็นแผ่นเป่าครับ ซึ่งเพิงนี่
ไอ้
อยู่ในกลังนี่เพิ่นครับเพิ่นสิมีอยู่ อยู่สาม สามวรรณะนะครับ
ครับ
ก็คือมี เพิงงานเพิงตัวผู้แล้วก็นางพญานะครับ
คือแต่ คือแต่ละรังหรือว่าแต่ละกล่องที่เรามีมันสิมันสิมีครบทุกอย่างแม่นบ่พี่
แต่แต่ละกล่องครับ แมนครับแต่ว่าสิหน่อยสิหลายคือเพิงตัวผู้บางช่วงอาจคือที่เห็นตอนนี้ก็คือก็คือเป็นเพิงงานนะครับ
อ๋อ ครับ
เพิงงานแต่ละช่วงวัยนะครับ ซึ่งแผ่นนี้ก็จะเป็นเป็นดักแด้นะครับ ที่พร้อมที่จะออกมาเป็นโตครับ
อ๋อ ที่ปิด ๆ อยู่น่ะเนาะ
ครับ
ในกล่องหนึ่งเราควรจะใส่ อ่า จักบล็อกพี่ เพราะว่าผมเห็นเป็นเป็นช่องๆ
ตัวนี้คือนางพญานะครับนี่คือนางพญาเพิงครับ
อ๋อ ตัวใหญ่ๆกว่าหมู่นี่เนาะแปลกๆกว่าหมู่
ตัวใหญ่ๆกว่าหมู่นี่ครับ ซึ่งในห้างหนึ่งก็สิมีนางพญาหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวควบคุมรังแล้วก็วางไข่ครับซึ่งในกล่องนี่ก็สิเป็นลูกเพิ่นหมดครับ
โอ้ นางพญานี่มีแค่กล่องละตัว
ครับ กับกสิบ่ต่างกันจากคนครับ
โอ้ ครับ
ถ้ามีสองมือใดก็คือบ้านแตกนะครับ
<laughs>
คือคือในการจำนวนของของค้อนนะครับถ้าเป็นช่วงของการเลี้ยงมันก็อยู่ที่เฮาแต่ว่าเวลาเอาไปเก็บน้ำหวาน
ครับ
ส่วนใหญ่เฮาก็สิใส่แปดถึงเก้าค้อนนะครับเขาจะเอิ้นภาษาเผิงเขาจะเอิ้นค้อนครับหนึ่งค้อน
อ๋อแบบอันนี้อันนี้เราเอิ้นคอน
ครับแมน อย่างตัวนี้ก็สิมีอยู่เจ็ดนะครับก่อนสิไปเก็บเฮาก็อาจจะเพิ่มอีกสองครับก็คือให้โตเพิ่นได้หลายที่สุด
ครับ อืม
พอโตเพิ่งหลายที่สุดเพิ่นก็สิทำงานเพิ่นก็สิบินออกไปเที่ยวนึงก็ซ้ำเฮา
ครับ
เฮาจ้างคนงานนะครับว่า ถ้าคนงานเฮาหลายเฮาก็สามารถเก็บ ทำงานได้หลายเพิ่งก็บ่ต่างกัน
ครับ อ่า อย่าง บล็อกหนึ่งหรือกล่องหนึ่งเนี่ย อ่า อย่างของ ของพี่ประมวลนี่ กล่องนี่ใช้ได้จัก อั่น จักลังครับพี่
คือตัวนี้เขาสิใส่อยู่อยู่เก้าครับ
เก้าลังติ
จะใส่เก้าค้อนนะครับ
เก้าคอน
ครับ
ครับ เก้าคอนเนี่ย ถ้ามันเป็นน้ำผึ้งนี่มันสิอยู่ได้ ได้ประมาณหลายปานใดพี่
ถ้าเป็น ถ้าเป็นช่วงดอกลำไยนะครับที่เขาไปเก็บกันเกณฑ์ของคนเลี้ยงผึ้งเขาจะตั้งไว้ว่า
ครับ
ในหนึ่งฤดูกาล สิบกล่องต้องให้ได้อย่างน้อยสามร้อยกิโลครับ
สิบกล่อง
แม่นครับ
สามร้อยกิโล
ครับก็จะถือกล่องละคือย่างบ่ได้ก็ต้องสามสิบกิโล
ครับ
ต่อฤดูกาล
เอาบาดนี้
ต่อฤดูกาลของดอกไม้
ครับ สามร้อยกิโล ถ้าอ่าราคาในการจำหน่าย
ถ้าเฮามาจำหน่ายคือเฮาบรรจุขวด
ครับ
ขวด หนึ่งพัน กรัมนะครับขวดใหญ่
ครับผม
ทางฟาร์มเฮาถ้าออกขายเฮาก็สิขายอยู่ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
หนึ่งพันกับมันอยู่อยู่ที่ประมาณอ่ากิโลหนึ่งเนาะ
กิโลหนึ่งครับ
อ่าขวดละกิโล
ครับ
โอ้พี่น้องนะครับ
แต่ถ้าส่งโรงงานราคาก็สิต่ำลงเพียงแต่ว่าเขาซื้อเฮาในส่วนที่หลายซึ่งทางฟาร์มปีเฮาปีที่ผ่านมาเฮาก็ได้อยู่ประมาณสามสิบตันนะครับ
ครับ อ๋อ สามสิบตันพี่น้องอ่าคูณเอาเบิ่งโลดครับ
แต่ว่าเฮาส่งโรงงานราคามันก็สิต่ำลงมาอีกนะครับซึ่งแหล่งรับซื้อก็สิคล้ายๆก็สิคล้ายๆโรงสีรับซื้อเขาบ้านเฮาซึ่งจะอยู่เป็นอยู่ทางเหนือนะครับซึ่งสามารถเฮาแก่เขาไปส่ง
<chuckles> ครับ ครับพี่
ส่วนราคาก็สิอยู่ตามเกรดของน้ำผึ้ง
อืม ครับเอามาเนี่ยมาเบิ่งเทคนิควิธีการในการเก็บนะครับว่ามันมีหยังแหน่นะครับเดี๋ยวให้พี่อธิบายให้พี่น้องเราฟังแหน่ว่าการที่เราจะเก็บนี่เราใช้เวลาโดนปานใดสมมุติว่าเราไปวางสวนหนึ่งเนาะเอาไปวางนี่ใช้เวลาโดนปานใดมันจั่งสิเต็ม
ครับสมมุติว่าลำไยสิออกดอกนะครับซึ่งช่วงต้นเดือนมีนา
พร้อมจะเก็บ ครับ
เฮาก็สิเตรียมผึ้งเฮาแล้วก็ขนเข้าไปวางในสวนพอเข้าไปวางในสวนได้สามมื้อสามมื้อหรือสี่มื้อเฮาสิสลัดน้ำผึ้งชุดแรกออกนะครับ
ครับ
ซึ่งน้ำผึ้งชุดแรกเขาสิเอิ้นน้ำผึ้งหัวค้อนนะครับ
ครับ
ที่บ่แม่นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเฮาสลัดน้ำผึ้งชุดแรกออกไปปุ๊บเฮาก็นับไปเลยครับเจ็ดมื้อครับ
อืม เจ็ดวัน
เฮาสิเก็บเทื่อนึงครับ
เจ็ดมื้อเก็บเทื่อหนึ่ง
แม่นครับจนกว่าดอกไม้จะหมด
ครับ
ซึ่งบางปีก็อาจสิได้อยู่ประมาณเจ็ดรอบบางปีอาจสิได้สี่รอบห้ารอบแล้วแต่ดอกไม้พอดอกไม้หมดเฮาก็ต้องย้ายไปแหล่งใหม่ต่อไปอีกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ โอ้แต่แต่ละจุดนี่ก็อยู่ประมาณ
สิ่งว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายก็อยู่ที่ความขยันของเฮาว่าเฮาสิขยันย้ายเพิงไปบ่คือบางเทื่อเฮาเมื่อย
ครับ อืม ครับ
เฮาก็พอคือหยุดแล้วก็เอาเพิงมาพัก
ครับ
ครับ
โอ้พี่น้องครับอ่าจากที่พี่ประมวลบอกนะครับเรื่องรายได้นี่ต้องต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูงนะพี่เนาะอ่าเป็นที่น่าสนใจของพี่
ครับแต่ว่าก็จะมีรายจ่ายที่ที่สูงอยู่ตามกันไป
ครับ รายจ่ายหลักๆก็สิเป็นเรื่อง
เรื่องการเดินทางเรื่องคนงานเรื่องอิหยังนี่แหละครับ
ครับ อ๋อเราต้องมีคนงานพร้อมเนาะในการยก
ใช่ คือคนงานในการเก็บน้ำผึ้งเขาจะก็จะใส่คนอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะครับ
ครับโอ้ใช้หลายคนอยู่เหมือนกันเนาะถ้าเป็นเรื่องของอ่าศัตรูเพิ่นนะครับในการเลี้ยงนี่มันก็สิมีศัตรูเนาะพี่เนาะ
ใช่
ว่ามีหยังแหน่
ก็คือจะเป็นศัตรูก็จะเป็นพวกตัวต่อนะครับแล้วก็เป็นนก
ครับ
ถ้าภาษาบ้านเฮาก็สิเอิ้นนกติ๋วนะครับหรือนกจาบค่านะครับซึ่งเพิ่นก็สิลงมาโฉบกินตัวผึ้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยาฆ่าแมลง
อืม
จากพี่น้องเกษตรกรคือกันนะครับ
ครับถ้าสวนใดเพิ่นฉีดยานี่ก็สิอันตรายอยู่เดะเนาะพี่
แม่นครับตายแบบยกกล่องเลยก็มี
โอ้
แต่ว่าเฮาก็ต้องคุยทำความเข้าใจกับเจ้าของสวนว่า
ครับ
เฮาเพิ่นให้เราเอาผึ้งไปวางนี่ เพิ่นสิพ่นยาบ่อิหยังจั่งซี้ครับก็ต้องความเข้าใจกันก่อนตกลงกันก่อนนะครับ
ครับ อ่า การตลาดส่วนรวมสิเป็นจั่งใดพี่ช่วงนี้
ถ้าคือถ้ามันก็สิคืออย่างผมนี่ก็สิเฮ็ดตลาดอยู่สองส่วนเนาะครับคือคือส่วนที่หนึ่งก็คือส่งโรงงาน
โดยรวมแล้ว ครับ ครับผม
ส่งโรงงานอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาแบ่งบรรจุหรือแปรรูปในส่วนต่างๆ
ครับ
ถ้าถามว่า เฮาออกงานแต่ละเทื่อไปขายขายได้บ่ก็ถือว่าบางก็หมดปีอยู่อย่างเอามาบ้านนี่ก็สิปีละประมาณหกตันเนาะครับ
ครับ
หกตันก็ก็สิคือใช้หมดปีต่อปีเนาะครับ
อันนี้คือส่วนที่เรามาแปรรูป
เอามาแปรรูปนะครับ
ครับ นอกนั้นที่เหลือก็คือส่งให้โรงงาน
ใช่ครับก็คือส่วนหนึ่งที่เฮาเอามาก็คือก็จะเป็นเป็นน้ำผึ้ง
โอ้ ครับ
แล้วก็เป็นรวงผึ้งสดนะครับคือคือเฮาสิมีสินค้าอยู่สองตัวคือน้ำผึ้งกับรวงผึ้งสดสิ่งที่ได้จากผึ้งมันยังยังบ่ได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะมันยังมีหลากหลายกว่าคำว่าน้ำผึ้งกับรวงผึ้ง
ครับ ครับ
มันยังมีไข่ผึ้งครับ
อืม
ที่เฮาขายได้แล้วก็ตัวอ่อนผึ้งครับซึ่งตัวอ่อนผึ้งทางฟาร์มเฮาขายอยู่กิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ตัวอ่อนก็ขายได้
แม่นครับไข่ผึ้งเฮาขายอยู่กิโลละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ครับ ไข่ผึ้งนี่เราเอาไปเฮ็ดหยังครับพี่
ก็คือเฮาขายส่งให้แล้วแต่ผู้สิใช้คือจังมาอำนาจเฮาว่างั้นก็เอามาส่งให้พี่น้องเฮาอยู่ประมาณสามสิบกิโลเนาะครับ
ครับ
เพิ่นก็เอาไปใช้พวกเฮ็ดแปรรูปเป็นอย่างอื่นพวกปาล์มพวกอะไรพวกนวดพวกอิหยังซี้เนาะครับ
อืม ครับ อ๋อ เป็นผลิตภัณฑ์ อ่า ตั้งต้นเป็นเฮ็ดอย่างอื่น
คือในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นสามารถแปรแปรรูปเป็นนะครับคือเฮา
ครับ
เป็นคู่ค้ากับอีกอีกธุรกิจหนึ่งไปจังซี้
ครับ เอาในการเก็บน้ำผึ้งแต่ละเทื่อเนี่ย มันมีอุปกรณ์หยังแหน่ครับพี่ แล้ว อ่า ใช้เทคนิควิธีการในการเก็บแบบใด
ซึ่งซึ่งการเก็บน้ำผึ้งนะครับมันก็จะมีคือคือถังสลัดพวกถังสลัดพวกแป้งปัดผึ้งพวกถังบรรจุน้ำผึ้ง
ครับ
ซึ่งถังบรรจุน้ำผึ้งมันก็จะเป็นถังถังสองร้อยลิตรนะครับต้องเป็นถังฟุตเกตที่มีภาชนะที่มีการเคลือบอยู่ภายในซึ่งอุปกรณ์การเก็บของเฮาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสแตนเลสเกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ คือตัวนี้เป็น เป็นเครื่องหยังครับพี่
ตัวนี้เป็นเครื่องเป็นถังสลัดน้ำผึ้งนะครับตัวนี้
อ๋อ เราเอาไอ้
คือเขาจะเอาห่อพอเฮาปัดแล้วก็เอาค้อนค้อนผึ้งนะครับมาลงลงลงนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับแต่ก่อนเฮาจะใส่มือหมุนครับพอพอเฮาเลี้ยงผึ้งหลายขึ้น
ไอ้ ครับ อ๋อ ครับ
เฮาก็ต้องมีการพัฒนาไปคือใส่ระบบไฟฟ้ามาซอยนะครับเพื่อลดแรงคนลงไปนะครับ
ครับ อืม เราเอาคอนผึ้งลงนี่ วางลงจั่งซี้เลยแม่นบ่
แม่นครับ
ว่าก็เหวี่ยง
แม่น
น้ำมันก็สิไหลลงข้างล่างเดะเนาะ
น้ำก็สิหลุดออกนะก็จะหลุดออกเฉพาะน้ำนะครับพวกตัวอ่อนพวกอิหยังเพิ่นก็สิยังคือเก่าเฮาก็เอาค้อนพอสลัดออกแล้วเฮาก็เอาค้อนกลับมาให้เพิ่นคือเก่า
ครับ อืม
เพิ่นก็สิขนน้ำหวานมาใส่ให้เฮาอีกคือเก่าโดยหน้าที่ของเพิ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งเพิ่นงานเพิ่นก็มีหน้าที่ทำงานเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักเหน็ดเหนื่อยคืองานคือหน้าที่ของเพิ่นนะครับ
ครับ เอาครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ เดี๋ยวให้พี่ประมวลนะครับ ฝาก อ่า ช่องทางในการติดต่อให้พี่ให้น้องเราแหน่ สำหรับผู้ใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเนาะในการเลี้ยง หรือว่าอยากมาซื้อผลิตภัณฑ์เรานี่ล่ะนะครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางใดแหน่ครับพี่
ครับกับช่องทางของเพจอำนาจเจริญฟาร์มผึ้งนะครับกับ Facebook อำนาจเจริญฟาร์มผอผึ้งนะครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด สาม หก สอง หก เก้านะครับ
อ๋อ เอาพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากมาเบิ่งนะครับ หรือว่าอยากจะอ่ามาเลี้ยงเป็นประสบการณ์หรือว่าอยากหาประสบการณ์อ่าทางพี่ประมวลมาประกันอ่ายังรับนะครับรับอ่าสำหรับผู้ที่สนใจอีหลีเนาะพี่เนาะ
ครับแม่นครับ
ต้องผู้ที่ใจรักเด้จังสิมักกันเรื่องของการเลี้ยงผึ้ง
ก็คือก็คือหนึ่งแหละครับ ก็คือต้อง ต้องบ่ย้านผึ้งเนาะครับ พร้อมที่สิถูก
ครับ
ถูกผึ้งตอด เพราะว่าการผึ้งตอดมันเป็นเรื่องปกติของคนเลี้ยงผึ้งเนาะครับก็คือ
ปกตินี่พี่ก็ถูกตอดประจำอยู่แม่นบ่
แม่นครับ มื้อ มื้อโชคบ่ดีก็ มื้อโชคดีก็สิมีอยู่ย่านสิบเนาะครับ มื้อโชคบ่ดีก็อาจจะเป็นร้อยก็มีนะครับ
<laughs> เอาพี่น้อง เอาถ้าใจบ่ฮักอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่พี่
แม่นครับ
อ๋อเอาครับพี่น้อง แต่ว่าในเรื่องของรายได้ก็ต้องบอกว่าอ่า
ก็คือเป็นเป็นอาชีพหนึ่งที่ผู้ใดพร้อมที่สิเฮ็ด
บ่ธรรมดาครับ
เป็นอาชีพเกษตรกรที่น่าสนใจ แล้วก็ในส่วนตัวที่คิดมาที่ทำอาชีพมาหมดทุกอาชีพ
ครับ
ก็คือในอาชีพเกษตรกรนี่คือบ่มีอาชีพใดที่สู้อาชีพเลี้ยงผึ้งได้ในความคิดส่วนตัวนะครับ
ครับพี่ โอ้พี่น้องนะครับได้ยินจั่งซี้แล้วก็ผู้ใดสนใจก็ลองมาติดต่อสอบถามหรือว่าสอบถามข้อมูลทางอ่าในการเลี้ยงกับทางฟาร์มทางพี่ประมวลได้เลยเด้อครับเด้อนะครับตามช่องทางที่เพิ่นให้ไว้นั่นล่ะนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับทางพี่ประมวลครับที่ให้บ่าวมอนนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเรื่องราวของการเลี้ยงผึ้งครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็จังติดต่อสอบถามกันมาตามช่องทางที่เพิ่นให้ไว้นะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ